สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
กองทัพเทพโลหิตดูเหมือนจะมีระบบเฉพาะของตนเองในการรักษาความลับของตนเอง ไม่ว่าใครจะมาจากไหน กฎและข้อบังคับทุกอย่างที่นี่จะต้องปฏิบัติตามเมื่อเข้าสู่กองทัพเทพโลหิต ถังเหรินรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่กองทัพเทพโลหิตได้เสียสละอย่างมากเพื่อสหพันธ์แล้วดังนั้นจึงเหมาะสมอย่างยิ่งที่กองทัพเทพโลหิตจะปกป้องตัวเองจากสิ่งภายนอก 10 นาทีผ่านไปในพริบตา ลำแสงสีทองส่องผ่านและถังเหรินก็มาถึงกลางเวทีการแข่งขันแล้ว บริเวณนั้นเงียบ เวทีการแข่งขันทั้งหมดเปล่งแสงสีขาวจางๆ เวทีมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1,000 เมตร ดังนั้นมันจึงใหญ่โตมาก เส้นผ่าศูนย์กลาง 1,000 เมตรถือเป็นความหรูหราแม้กระทั่งสำหรับการต่อสู้ด้วยหุ่นจักรกล ในระยะไกล ผู้ต่อสู้ของเขาปรากฏตัวห่างออกไปประมาณ 300 เมตรแล้ว ใบหน้าของพวกเขาเบลอดังนั้น เขาจึงบอกได้เพียงว่าฝ่ายตรงข้าม คือชายที่มีหมายเลข 118 ห้อยอยู่บนหัว ถังอูหลินหรี่ตา และปรับร่างกายในขณะที่รอเสียงอิเล็กทรอนิกส์ประกาศ ตรงข้ามกับความเงียบสงบบนเวทีการแข่งขันตอนนี้ ทั้งสหพันธ์เต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่ด้านนอกเวทีการแข่งขัน สหพันธ์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆในการลงทุนเงินจำนวนมหาศาลเพื่อให้บริการถ่ายทอดสดไปทั่วอาณาเขตของตนในการแข่งขันรอบสุดท้ายของเครือข่ายการต่อสู้ นี่เป็นความพยายามครั้งแรกของสหพันธ์ที่จะใช้เทคนิคนี้ โดยปกติแล้วการถ่ายทอดสดจะดำเนินการในระดับภูมิภาคดังนั้นความพยายามในปัจจุบันในการถ่ายทอดสดทั่วทั้งสหพันธ์จึงเกิดขึ้นประการแรก เนื่องจากความสำเร็จของสหพันธ์ในการส่งดาวเทียมดวงแรกเมื่อปีที่แล้ว ประการที่สองสหพันธ์กำลังส่งเสริมกิจกรรมสร้างยุคใหม่ของเครือข่ายการต่อสู้ งบประมาณในการพัฒนาเครือข่ายการต่อสู้เป็นตัวเลขทางดาราศาสตร์ หากปราศจากเงินทุนที่เพียงพอ สหพันธ์ก็ไม่สามารถบรรลุผลสำเร็จได้ สหพันธ์สามารถรับเงินทุนเพิ่มเติมจากรัฐสภาของรัฐบาลกลางได้ โดยการสร้างผลประโยชน์สาธารณะในระดับสูง เป็นผลให้การแข่งขันนี้เกิดขึ้น มันเป็นศูนย์กลางของทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้นั้นดีกว่าที่คิดไว้เสียอีก แม้จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีวิญญาณ ซึ่งได้เข้าสู่หัวใจของผู้คน แต่ผู้คนในทวีปโต้หลัวก็ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ของความกล้าหาญของแต่ละคน 20,000 ปีที่แล้ว บรรพบุรุษคนแรกของสำนักถังก้าวขึ้นสู่การเป็นเทพเจ้า และในที่สุดก็เอาชนะสำนักวิญญาณยุทธที่มีความทะเยอทะยาน เพื่อที่จะคืนอิสรภาพให้กับโลกแห่งวิญญาจารย์ของทวีปในที่สุด 10,000 ปีต่อมา ผู้ก่อตั้งหอจิตวิญญาณพรหมยุทธ์วิญญาณน้ำแข็งหัวอยู่เฮ้า อาศัยความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวของเขา เพื่อเอาชนะปฏิบัติการที่บ่อนทำลายของสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์และเอาชนะอสูรเทพตี้เถียนในเวลานั้น เขาพยายามอย่างมีสติที่จะปฏิเสธพลังแห่งความมืดจากจักรวรรดิตะวันจันทราที่ทรงพลังมาโดยตลอด ซึ่งทำให้จักรวรรดิชิงหลัวมีอิสระก่อนที่ทวีปชิงหลัวจะถือกำเนิดขึ้นจวบจนทุกวันนี้ จำนวนของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในวันนี้มีมากขึ้นเมื่อเทียบกับจุดเริ่มต้น แต่ความสามารถในการต่อสู้สูงสุดของวิญญาจารย์จะสูงแค่ไหน ผู้มีพลังอำนาจรุ่นใหม่มีความสามารถอะไรบ้าง เรื่องเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับประชาชนทั่วไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เครือข่ายการต่อสู้ได้เปิดโอกาสให้มวลชนได้เข้าใจในโลกของวิญญาจารย์ดีขึ้นนอกจากนี้ การถ่ายทอดสดที่มีสัญญาณครอบคลุมทั่วทุกมุมของทวีป ยังเป็นช่องทางให้ผู้คนได้ชมการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องออกจากบ้านนอกจากนี้ยังฟรี แล้วมันจะไม่ดึงดูดความสนใจของสาธารณชนได้อย่างไร แม้แต่ความทรงจำของเมืองซือไรเคอร์ที่ถูกทำลาย ก็ดูเหมือนจะถูกลบล้างโดยการแข่งขันนี้ หน้าจอนับไม่ถ้วนกำลังเล่นบันทึกการแข่งขัน การแข่งขันรอบแรกของวันนี้มีทั้งหมด 128 รายการทัวร์นาเมนต์ไม่ได้ดำเนินการพร้อมกัน เนื่องจากการถ่ายทอดสด พวกเขาถูกแบ่งออกเป็น 10 กลุ่ม โดยมีการแข่งขัน 10 รายการในแต่ละกลุ่ม มีผู้แสดงความคิดเห็นและเจ้าหน้าที่เฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละกลุ่มในระหว่างการถ่ายทอดสด การต่อสู้ของถังเหรนและการต่อสู้ของคู่ต่อสู้ของเขา เป็นแมตช์แรกที่ออกอากาศทางถ่ายทอดสด มันถูกสุ่มเลือกจากล็อตที่สร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ ฉากที่ปรากฏต่อหน้าผู้ชมคือ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 33 กับผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 8 5 4 3 2 1 เริ่มการแข่งขันได้ ผู้ชมเฝ้าดูในขณะที่ทะเลเงาเคลื่อนไหว ปรากฏบนหน้าจอหลังจากประกาศเสียงอิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าแข่งขันจากทั้งสองฝ่ายเคลื่อนไหวพร้อมกัน การเคลื่อนไหวของถังโอหลินสามารถอธิบายได้ว่าเป็นแผ่นดินไหวเท่านั้น เขากระทืบเท้าซ้ายลงบนพื้น ขณะที่พุ่งออกไป การกระทืบของเขาทำให้เกิดเสียงกัมปนาท พื้นดินในระยะ 10 เมตรจมลง ณ จุดที่เขากระทืบเท้า พร้อมกับรอยแตกจำนวนมากปรากฏขึ้นบนพื้น ในเวลาเดียวกันก็ได้ยินเสียงความเร็วเหนือเสียงระยะทาง 300 เมตร ครอบคลุมภายในเสี้ยววินาที เมื่อกี้นี้คืออะไร พระเจ้า แรงระเบิดแบบไหนกันนะ ร่างกายมนุษย์สามารถทนต่อสิ่งนั้นได้จริงหรือ เขาไม่ได้สวมชุดเกราะต่อสู้ ผู้แสดงความคิดเห็นตกใจ พวกเขาต้องสลับตำแหน่งระหว่าง 10 ทัวร์นาเมนต์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครอบคลุมการถ่ายทอดสดในวันนี้ พวกเขาสลับไปยังฉากการแข่งขันที่น่าสนใจ การก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียวของถังเหรินทำให้ผู้วิจารณ์สองคนหลงทางในการแข่งขันที่กำลังดำเนินอยู่ ในขณะที่พวกเขาบรรยายการต่อสู้ในปัจจุบัน มันเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ ผู้วิจารณ์แทบจะไม่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ ฝ่ายตรงข้ามก็ตั้งรับไม่ทันเช่นกัน ถังหลินอาศัยแรงปฏิกิริยาจากพื้นดิน ร่วมกับการควบคุมแรงโน้มถ่วงของกระดูกลำตัวของราชามังกรภูเขา เพื่อทำให้ร่างกายของเขาเบาลง ในขณะนั้น เขาเร่งความเร็วอย่างน้อย2เท่าของความเร็วเสียง ความเร็วในการระเบิดทำให้เขาเข้าถึงคู่ต่อสู้ในเสี้ยววินาที เขาไม่ได้ใช้อาวุธหรือทักษะใดๆ แต่ใช้กำปั้นเท่านั้น เขาเหวี่ยงหมัดแรกไปที่คู่ต่อสู้ หากมีใครสามารถชะลอฉากได้ในตอนนี้ จะเห็นว่าผิวของถังโอเหรนเป็นสีแดงทอง พร้อมกับเส้นเลือดสีเดียวกัน ที่ปูดออกมาจากใต้ผิวหนังของเขา และมีเกล็ดมังกรสีทองเรียงซ้อนทับกันอย่างหนาแน่นปกคลุมแขนของเขา แน่นอนว่าไม่มีผู้เข้าแข่งขันที่อ่อนแอในขั้นตอนสุดท้ายของการแข่งขัน เพราะพวกเขาล้วนต่อสู้และคว้าชัยชนะมาแล้วจากการแข่งขันครั้งก่อนๆของแต่ละดิวิชั่น แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามของถังหลินจะตกใจ แต่เขาก็ตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว เขาพองหน้าอกและเกร็งหน้าท้องในขณะเดียวกัน ก็จุดไฟที่หน้าอกของเขา ไม่มีเวลาสำหรับเขาที่จะปลดปล่อยชุดเกราะต่อสู้ทั้งหมดของเขา แต่เขายังสามารถปลดปล่อยเกราะกระจกที่ไร้ตำหนิบนหน้าอกของเขาได้ เขาไม่ได้พยายามสกัดกั้นด้วยแขนของเขา เพราะความเร็วของถังเหรินเร็วเกินไป จนไม่มีเวลาให้เขาทำเช่นนั้น หมัดของเขาฟาดเข้าที่ขมับของถังโอเหรน ในขณะเดียวกัน เขาก็เหวี่ยงแขนของเขา ค้อนแหลมคมปรากฏขึ้นในมือแต่ละข้างของเขา การตัดสินของฝ่ายตรงข้ามเป็นเป้าหมาย ขณะที่หมัดของถังเหรินกระแทกเข้ากับร่างกายของเขา ค้อนแหลมคมคู่หนึ่งของเขาก็เจาะเข้าที่ขมับของถังเหรินอย่างแม่นยำ เขาถูกต่อยที่หน้าอก แต่เขามีเกราะกระจกป้องกันไว้ เขาอาจจะไม่ตายจากการระเบิด แต่ถังเหรินจะตายอย่างไม่ต้องสงสัย หากขมับของถังเหรินถูกแทงด้วยค้อนอันแหลมคม ฝ่ายตรงข้ามโจมตีจุดสำคัญของศัตรูเพื่อกระตุ้นกำลังเสริมของศัตรู มันเป็นการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที คู่ต่อสู้สมควรเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างแท้จริง เขาพอใจกับการโต้กลับของตัวเอง เป็นไปไม่ได้ที่ถังเหรินจะเปลี่ยนทิศทางด้วยความเร็วระเบิดของเขา ร่างกายของเขาคงไม่สามารถต้านทานพลังการโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ มีจุดอ่อนอยู่ที่ความเร็วที่เร็วเกินไป มันเป็นความยากลำบากในการควบคุม เนื่องจากความเร็วสูงในการพุ่งไปข้างหน้า ในทางกลับกันแม้ว่าถังเหรินจะควบคุมตัวเองได้ด้วยความพยายามอย่างมากในการหลบหลีกการโจมตีที่รุนแรงของคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ของเขาก็ยังมีโอกาสอื่นได้อีก คู่ต่อสู้ของถังเหรินคิดในใจว่า คู่ต่อสู้เป็นประเภทความว่องไวดังนั้นข้าไม่คิดว่าการป้องกันของเขาจะแข็งแกร่งขนาดนั้น โชคดีที่เขามีการโจมตีประเภทเขตแดน ซึ่งอาจถูกกระตุ้นได้ในวินาทีถัดไป ฝ่ายตรงข้ามถือว่าถังเหรินเป็นวิญญาจารย์ประเภทความว่องไวโดยสัญชาตญาณ ในขณะนี้ผู้บรรยายพูดถึงความเหลือเชื่อของการแข่งขัน เมื่อทั้งสองฝ่ายอยู่ห่างจากกันเพียงไม่กี่ก้าว หน้าจอถูกครอบครองด้วยสีทองในช่วงเวลาต่อมา มันเป็นปีกสีทองคู่หนึ่งปกคลุมด้วยเกล็ดมังกรรูปเพชร เกล็ดบนปีกใหญ่กว่าเล็กน้อย แต่บางกว่าเกล็ดบนตัวเขา เมื่อปีกมังกรคู่หนึ่งสยายออกปีกกว้าง 5 เมตร ก็ต้านทานการพุ่งของถังโอเรนได้ในเวลาเดียวกัน ค้อนอันแหลมคมของคู่ต่อสู้ก็ลดระดับลง การแสดงออกที่ภาคภูมิใจบนใบหน้าของคู่ต่อสู้ของเขาถูกแช่แข็งในทันที เป็นเรื่องเสียเปล่าที่ถังเหรินพลาดการแสดงออกของคู่ต่อสู้ เพราะเขาให้ความสนใจกับค้อนแหลมคมคู่หนึ่งซึ่งชนกัน คู่ต่อสู้ของเขาตัดสินผิดพลาดในการหยุดกระทันหัน ในวินาทีต่อมา เขาชกด้วยกำปั้นของเขา เขาชกค้อนอันแหลมคมคู่นั้นผลักไปข้างหน้า โดยไม่มีการต้านทานมากนัก ด้วยเสียงแหลมของค้อนอันแหลมคม ที่ครูดกับเกล็ดมังกรทองของเขา หมัดของถังโอเรนกระแทกเข้ากับเกาะกระจกของคู่ต่อสู้ มีเสียงระเบิดดังขึ้นกรงเล็บมังกรทองพร้อมกับความแข็งแกร่งมหาศาลของราชามังกรทองระเบิดออกมา ร่างกายของหมายเลข 118 หมุนวนอย่างควบคุมไม่ได้ ขณะที่เขาถูกเหวี่ยงไปด้านหลังด้วยท่าทางที่บิดเบี้ยว จากนั้น ปีกมังกรที่กางออกของถังเหรินก็กระพืออย่างแรงหนึ่งครั้งในวินาทีต่อมา ถังเหรินตามทันคู่ต่อสู้ของเขา ถังเหรินเหวี่ยงกำปั้นอีกครั้งโดยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆ ด้วยสีหน้าเย่อหยิ่งบนใบหน้าของเขา หมายเลข 118 ได้ยินเสียงเกาะกระจกที่หน้าอกของเขาแตก เขาพยายามที่จะปลดปล่อยชุดเกราะต่อสู้ของเขา แต่เขากลับรู้สึกเหมือนถูกรถไฟวิญญาณพุ่งชนด้วยความเร็วสูง เขาสูญเสียการควบคุมร่างกายไปอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ร่างกายของเขาถูกทำลาย จนแม้แต่พลังวิญญาณของเขาก็ถูกสั่นคลอนจนลืมเลือน เขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะปลดปล่อยชุดเกราะต่อสู้ของเขา มันเป็นไปได้ยังไง จากนั้นเขาก็เห็นดวงตาสีทองคู่หนึ่งและกำปั้นที่ขยายออกอย่างรวดเร็ว มีเสียงระเบิดดังขึ้น เมฆหมอกโลหิตกระจายไปทั่วท้องฟ้าพร้อมกันนั้น เสียงคำรามของมังกรผู้กล้าหาญก็ดังไปทั่วเวทีการแข่งขัน เงาขนาดใหญ่ของมังกรทองที่มีท่าทางอำมหิตปรากฏอยู่เบื้องหลังของถังเหรินอย่างคลุมเครือ แม้ว่าเงาจะหายไปทันทีที่ปรากฏ แต่ก็ทิ้งความประทับใจไว้ให้ทุกคน นี่มันครอบงำเล็กน้อยใช่ไหม เสียงของผู้บรรยายดังขึ้น เขาถึงกับตกตะลึง เพราะนี่เป็นรายการสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศของเครือข่ายการต่อสู้ เป็นการถ่ายทอดสดรอบแรก แทบจะไม่มีใครเตรียมพร้อมสำหรับความตกใจที่รุนแรงเช่นนี้ นักบรรยายเข้าใจโลกของวิญญาจารย์โดยธรรมชาติ แม้ว่าพวกเขาจะเข้าใจดีแค่ไหน พวกเขาไม่เชื่อ เมื่อพวกเขาเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าพวกเขา มันเป็นรอบสุดท้ายของรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันในเครือข่ายการต่อสู้ ที่ผู้เข้าแข่งขันได้รับเลือกจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าไม่มีใครอ่อนแอ แม้จะมีสถานการณ์เช่นนี้ แต่การโจมตีเพียง2ครั้งก็ฆ่าฝ่ายตรงกันข้ามได้แล้ว การโจมตีที่ร้ายแรงนั้นน่าทึ่งมาก นอกจากเงามังกรที่ดูเย็นชา และเสียงคำรามของมังกรที่อึกกระทึกในตอนท้ายแล้ว มันยังกระตุ้นประสาทสัมผัสได้อย่างแท้จริง ความสามารถในการต่อสู้ของบุคคลนี้น่ากลัวอย่างยิ่ง ผู้ชมที่อยู่หน้าจอดูการแข่งขันก็อดไม่ได้ที่จะหายใจไม่ออก มันเป็นความรู้สึกที่หายใจไม่ออกจริงๆ พวกเขารู้สึกว่าคนบนหน้าจอมีลักษณะที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ซึ่งมีอิทธิพลต่อพวกเขาจนแทบหายใจไม่ออก เครื่องหมายชัยชนะขนาดมหึมา ปรากฏบนหน้าจอแม้ว่าจะมีการโจมตีเพียง2ครั้ง แต่ทั้งคู่ก็เสร็จสิ้นในเพียงเวลาเสี้ยววินาที มันเป็นการแข่งขันที่สั้นที่สุดในบรรดาการแข่งขันทั้งหมดที่จัดขึ้นในวันนี้ และอาจเป็นไปได้ในการแข่งขันในปีนี้ ปีกสีทองบนหลังของถังเหรินหดกลับ ตัวเลขสีทองขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า 33 ส่องแสงสีทองระยิบระยับลอยอยู่เหนือศีรษะของถังเหริน หลังจากที่ถังเหรินหดปีก เงาก็แวบหนึ่ง และเขาก็หายไปพร้อมกับมันถังเหรินได้รับชัยชนะในรอบแรกของการแข่งขันแบบคัดออก ความสามารถของจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนค่อนข้างน่าประทับใจ นั่นคือการประเมินของถังเหรินต่อคู่ต่อสู้ของเขา แม้ว่าเขาจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ในความเป็นจริง เขารู้ว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างคู่ต่อสู้กับตัวเขาเองมากนัก เขาสามารถจัดการกับคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว เพราะคู่ต่อสู้ไม่สามารถประเมินความสามารถของถังโอเหรนได้ ความแข็งแกร่งและความอดทนของมนุษย์ทั้งหมดมีขีดจำกัดอย่างน้อย ก็ในระดับการฝึกฝนระดับหนึ่งถึงกระนั้น ความเร็วและพละกำลังที่ถังโอเหรนแสดงก่อนหน้านี้ นั้นไม่ใช่มนุษย์อย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นการประเมินของฝ่ายตรงข้ามจึงไม่ถูกต้อง หากฝ่ายตรงข้ามสามารถวางตำแหน่งตัวเองในตำแหน่งป้องกันได้ เขาก็ควรจะสามารถต้านทานได้นานขึ้น การต่อสู้ในวันนี้เป็นการทดสอบถังโอเหรน การทดสอบความแข็งแกร่งและการควบคุมความเร็วในปัจจุบันของเขา ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เขาพยายามอย่างหนักที่จะควบคุมความแข็งแกร่งของเขา ยิ่งการรับรู้ของเขาลึกลงไปมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้น ลักษณะการทุบในครั้งแรกของกรงเล็บมังกรทองด้านขวา และลักษณะการฉีกของกรงเล็บมังกรทองด้านซ้ายสามารถกระตุ้นได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ทว่าตอนนี้คุณสมบัติเหล่านี้สามารถถูกกระตุ้นโดยการควบคุมของเขาได้อย่างสมบูรณ์ ความสามารถของเขาในการควบคุมผลงานโดยรวม และความแข็งแกร่งของราชามังกรทองนั้นดีกว่าเมื่อก่อนมาก เขาสามารถเคลื่อนไหวร่างกายด้วยความเร็วสูง ความเร็วที่เขาแสดงก่อนหน้านี้เป็นเพียงพลังการโจมตีของเขาเท่านั้น แต่วิญญาจารย์คนอื่นๆในระดับเดียวกันไม่สามารถทำได้ นับประสาอะไรกับการโจมตีด้วยความเร็วสูง ในทางกลับกันถังเหรนไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย เขากางปีกเสร็จเพื่อลดแรงการโจมตี เขาไม่รู้สึกสบายเพียงเล็กน้อยชั่วขณะหนึ่ง เขาสามารถกลับสู่สภาพปกติได้ หลังจากหมุนเวียนพลังแก่นแท้โลหิตของเขา ในแง่หนึ่งถังเหรนไม่ถือว่าเป็นมนุษย์อีกต่อไป ความอดทนของร่างกายของเขาไม่สามารถเทียบได้กับมนุษย์ในความเป็นจริง แม้แต่ระดับราชทินนามพรหมยุทธ์ก็ไม่สามารถวัดความทนทานของร่างกายเขาได้ในตอนนี้ เป็นผลให้เขาได้รับชัยชนะอย่างง่ายดาย เขาออกจากเวทีการแข่งขันและออกจากเครือข่ายการต่อสู้ เพื่อสัมผัสกับความแข็งแกร่งที่ระเบิดได้ในระหว่างการต่อสู้ก่อนหน้านี้ มุมริมฝีปากของถังเหรินแตกเป็นรอยยิ้มจางๆ ดีมาก ข้าได้ก้าวไปอีกขั้นในการควบคุมความแข็งแกร่งของข้า ข้าตั้งเป้าหมายให้ตัวเองที่จะเอาชนะการต่อสู้กับโลหิตที่ 9 ในเวลาน้อยกว่า 1 เดือน ก่อนอื่นเขาจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการควบคุมความแข็งแกร่งที่ได้รับจากผนึกชั้นที่ 10 ของราชามังกรทองอย่างถูกต้อง เพื่อที่จะเอาชนะโลหิตที่ 9 อีกครั้ง เขาควรพิจารณาสิ่งอื่นๆ หลังจากที่เขาเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองได้ดีแล้วเท่านั้น เขาสนุกกับความรู้สึกระเบิดนี้มาก ดูเหมือนว่าสายเลือดของราชามังกรทองของเขาก็มีความสุขเช่นกัน เขาคิดว่ามันเป็นคุณสมบัติโดยกำเนิดของราชามังกรทอง เขาแต่งตัวและออกจากห้องถังเหรินเดินไปจนถึงห้องนั่งเล่นของโลหิตที่หนึ่ง มันตั้งอยู่ใกล้กับเขาจากนั้น เขาก็ส่งข้อความไปหาโลหิตที่หนึ่งเพื่อขอคำแนะนำจากเขา คำตอบของโลหิตที่หนึ่งมาในอีก 10 นาทีต่อมา เมื่อถังหลินกำลังจะจากไปโลหิตที่หนึ่งตอบว่าเขาสามารถเห็นเขาได้แล้ว ถังเหรนเคาะประตู ประตูเปิดออก โลหิตที่หนึ่งพูดขึ้นว่าเข้ามาได้ ถังเหรนเดินเข้าไปในห้องของโลหิตที่หนึ่งและพบว่าโลหิตที่หนึ่งกำลังนั่ง ราวกับว่าเขากำลังทำสมาธิอยู่ ขออภัยที่รบกวนการฝึกฝนของท่าน มันค่อนข้างหยาบคายสำหรับข้า ถังเหรนกล่าวขอโทษ โลหิตที่หนึ่งยิ้มและลืมตาขึ้นพูดขึ้นว่า ไม่มีอะไรต้องขอโทษ ข้าฝึกฝนจนถึงคอขวดของข้าดังนั้น ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ข้าจะทะลวงผ่านได้ในอีกต่อไป มันอาจเป็นเรื่องของชีวิตและความตายสำหรับข้า หากข้าพยายามฝ่าฟัน ความเป็นไปได้ของชีวิตในกรณีนี้ ไม่มีแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว เมื่อถึงวันนั้นข้าจะเชิญเจ้ามาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีบางที มันอาจจะเป็นประโยชน์กับเจ้า ถังเหรินพูดด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นว่าข้าหวังว่าวันนั้นจะไม่มีวันมาถึง เพราะสำนักถังยังคงต้องการการสนับสนุนจากท่าน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ